ครับมุมน้ำเงินปล่อยหมัดออกมาแล้วแดงไม่ยอมอะไรเงี้ยก็ถอยไปพิงเชือกฝั่งนี้ก็คือนวดส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือนอนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช้คำเดียวแล้วกันสุดค่ะ
อ่ะ
สุด
ตัว LINE Chat Application จะปรับปรุงแก้ไขอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ไม่มั่นใจเลย
ยากกว่าตอนเอ็นทานอีก คนที่ควรจะมาทำงานที่นี่สเปคต้องเป็นแบบไหนครับ
สุดค่ะ
สุด
สุดค่ะ
extreme
ใช่ค่ะ
เวลาทำงานเราทำงานกันสุดมากจริงๆครับผมแต่ในขณะเดียวกันเวลาที่เราสนุกหมายถึงว่าเวลาที่มีกิจกรรมหรือเล่นกันอย่างเงี้ยเราก็เล่นกันสุดมาก
จริงๆเราต้องการคนแผนกไหนตำแหน่งไหนมากที่สุดครับ
ก็จะมีทีม e-commerce นะคะ แล้วก็ทีม engineering ที่ให้ความสนใจมาก ๆ เลย
แผนก e-commerce นี่คือ ทำหน้าที่อะไรฮะ
ถ้าพูดแบบง่ายๆเห็นภาพเลยจะเป็น service ของ LINE Shopping แล้วก็ฟีเจอร์ที่ชื่อว่า My Shop จะเป็นทีมที่เขาค่อนข้างจะดูแลในเรื่องของทั้ง Seller แล้วก็ทั้งในเรื่องของ Buyer เองด้วยอย่างเงี้ยครับผม
Creative และ Designer นี่สนใจไหมพอดีลูกสาวจบมาทางด้านนี้
ถ้าเป็นครีเอทีฟแล้วก็ดีไซน์ฝั่งเนี้ยครับผมว่ามันสามารถที่จะ
ครับ
apply ความสามารถตรงเนี้ยให้เข้ากับด้านต่างๆที่เรากำลังเปิดอยู่อะครับผมก็ไม่ได้จบทางด้านเกี่ยวกับธุรกิจมานะผมเรียนการละครมาครับผม
เหรอฮะ เหรอครับ
ใช่ครับส่วนคุณไอซ์จบทางด้านไหนมาเอ่ย
การบินค่ะ
โอ้โห
ใช
<laughs> คนละสายเลยใช่สุดท้ายก็มาจบที่
่
HR อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับผม
แปลว่าคุณไม่ต้องกังวลว่าคุณเรียนจบมาทางด้านไหน
ใช่แล้วครับ
คุณสมบัติข้อแรกคือต้องสุดแล้วเดินมาสมัครเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวมีพื้นที่ให้คุณได้ทำงานแน่ๆนะฮะคัดเลือกพนักงานผ่านกันกี่ด่านครับยากไหม
ได้ใช่ โอ้โฮมันแล้วแต่ตำแหน่งเลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
โอเค
ผมถ้าตอนผมเนี่ยผมสัมภาษณ์มาประมาณ2ครั้งอะครับผม
แต่ถ้าอย่างเป็นแบบพวกhead level up ขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะก็สี่รอบก็มี
ฮะ
ใช่
นะคะพี่เต็ด
ถ้าเป็นด่านแรกๆเนี่ยเขาคงจะเช็คในเรื่องของ technical skill ครับผมว่าเอ้ยเราสามารถที่จะตอบโจทย์กับ job ที่เรากำลังเปิดอยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่าคงจะเป็นอย่างแรกเลยหลังจากนั้นเขาก็คงจะดูในเรื่องของว่า culture fit เนี่ยมันได้หรือเปล่าว่าเราสามารถซึมซับกับความเป็นอยู่ของทีมกับความเป็นอยู่ของบริษัทเราได้หรือเปล่า
ภาษานะครับจำเป็นไหมฮะ
อันเนี้ยเราขอแค่ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยแค่นี้ครับผม
โอเค ก็สื่อสารกันได้ทั่วโลกแล้ว
ใช่ครับ
มีโปรแกรมสำหรับนักศึกษาฝึกงาน
มีเลยครับแล้วก็จริงๆจะเปิดทุกๆช่วงประมาณตุลาคมของปีอะนะครับผม
ครับ โอเคได้
อย่างปีล่าสุดเนี่ยมีคนสมัครมาประมาณ 2,000 กว่าคนเลยครับผม
ครับ
น้องๆเข้ามาเป็น LINE Rookie ที่ฝึกงานกับเราอยู่ที่ 28 คนครับผม
นี่มันยากกว่าตอนเอ็นทานอีกนะ
ชื่อบอกอยู่แล้วแหละว่าเป็น LINE Cafe ก็คือจะเปิดสำหรับบริการพนักงานเท่านั้นนะราคาต่อแก้วก็จะอยู่ที่ 60 บาท แต่ว่าบริษัทเองก็ subsidize อยู่ที่พนักงานจะจ่าย 30 เราจ่าย 30 ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ผมขออนุญาตเดินไป ดูหน่อยหนึ่งได้ไหมฮะ นี่ก็คุ้มแล้วนะฮะเพราะดูน่ารักมากยูสุโซดามียูสุกาโน่โอ้โหอันนี้น่าทานมากเดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วเดี๋ยวผมอาจจะมาแวะซื้อ
ยินดีเลยค่ะ
เป็นแขกนี่ใช้สิทธิ์30
ได้เลยครับ
บาทด้วยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นห้องประชุม1ห้องนะครับโดยที่ว่าห้องประชุมของ LINE เนี่ยเราจะวนตามเข็มนาฬิกาเลยห้องนี้ก็เลยเป็นห้องที่3
ผมนึกว่าเป็นพวกห้องรับประทานอาหารในร้านอาหารหรูๆอะไรอย่างเงี้ยดูรื่นรมน่าประชุมที่นี่เนี่ยผมได้ยินว่ามีสิ่งที่เรียกว่า Lean Organization คืออะไรครับพยายาม
พนักงานสมมติว่าเราเดินผ่าน CEO หรือว่าผ่านmanagement team อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็สามารถแบบเข้าไปพูดคุยหรือว่าเสนอไอเดียได้โดยตรงโดยที่ไม่ต้องแบบเหมือนผ่านระดั
ใช
ชั้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มัน่ต้องแบบผ่านหัวหน้าแผนกขึ้นไปหัวหน้าฝ่ายหัวหน้า
ใช่
division
ใช่ค่ะ
กว่าจะถึง CEO ไม่เกิดคำว่าแบบข้ามหัวกันเหรอครับอ้าวนี่เธอทำไมไม่ผ่านฉันก่อนเธอไปข้ามไปเจ้านายเลย
อืม ผมกลับมองว่าที่ LINE เนี่ยจะไม่มีเป็นอย่างนั้นเลยเขาจะอาจจะมีคำถามเดียวว่าเฮ้ยทำไม
เหรอฮะ
you มีไอเดียดีๆแล้วมาหาฉันทำไมตรงไปหาเขาเลย
ใช
อ๋
่
มากกว่าครับผม
อห้องประชุมเยอะมากประชุมกันตลอดเวลา
ฝั่งนี้เป็นคอนเซ็ปต์มวยไทยค่ะ
<laughs>
ห้องนี้เหมาะมากเวลาที่ต้องแบบคุยเรื่องที่แบบโหดๆนิดนึงใช
ถกเถียงกัน
่
ว่าไอเดียไหนดีกว่ากัน
ใช่ครับ
มุมแดงไอเดียนี่
เคาะได้เลยค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
เคาะได้เลยค่ะ
โอเคครับมุมน้ำเงินปล่อยหมัดออกมาแล้วไอ้นี่ก็ถอยไปพิงเชือก สนุกมากเลยอ่ะแปลว่าแต่ละห้องก็จะมีคอนเซ็ปต์แตกต่างกันไป
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นแผนกแล้วค่ะ ก็จะอยู่ในส่วนของ HR เหมือนกัน แต่ว่าเป็นศูนย์กลางของความช่วยเหลือละกัน คือพนักงานอยากได้ความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นด้านของ IT คอมพิวเตอร์พัง หรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับ IT สามารถมาตรงนี้ได้เลย
โอ้โหขึ้นมาเจอโต๊ะพูลก่อนเลย
เราจะเรียกว่า recreation zone เลยนะครับผมเพราะว่าเขาสามารถเล่นโต๊ะพูลตรงนี้ก็ได้นะครับถ้าใน
โอเค ครับ
เวลาพักของเขาหรือเวลาว่างของเขา
อ่าฮะ
สามารถจะเล่น PlayStation ที่นี่ก็ได้หรือ Nintendo Switch เราก็มีให้นะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ผม
ครับโอ้นี่น่ารักมากจริงนี่คือ ACDC เนี่ยผมชอบมากน่ารักมากแล้วมีคิวบิลด้วยแต่เป็นคิวบราวน์
คิวบราว
โอ้โหสวัสดีครับนี่คือ massage room นะฮะส่วนอีกฝั่งหนึ่งซีกนี้คือนอนเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นอนเลย
ค้างคืนนะ
ได้ค่ะ ไอเคยค้างมาแล้วใช่
จริงป่ะ ก็คือสมมุติว่าโอ้โหวันนี้ทำงานดึกมากกลับบ้านไม่ได้แล้วพรุ่งนี้ต้องเริ่มประชุมแต่เช้า
ใช่ ได้เลยยินดีเลยค่ะ นอนได้เลย มีทั้งหมด6เตียงเลยค่ะ ปิดม่าน
โอ
ปิด้ไฟ
แจ๋วมากโซนนี้นะฮะ
ยิม
โอ้โห
จริงๆล่าสุดมีเปลี่ยนดัมเบลไปเพราะว่าพนักงานบอกว่าเบาไปด้วยนะครับผม
เลยเพิ่มอุปกรณ์เข้ามาแบบแน่นมากพี่เต้
เห็นไหมฮะคือที่นี่เขาต้องสุดจริงๆครับ
นี่จะเป็น canteen ของทางบริษัทนะครับผม
โอเค โอ้โหดูน่ารักมากเลยอะครับ
จริงๆพี่เต็กก็สามารถหยิบอาหารได้เลยนะครับ
จะดีเหรอครับเดี๋ยวผมขอวางของนะครับ
เมนูวันนี้จะเป็นทองสมิธนะครับผม
ใช่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือที่นี่ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือทองสมิธด้วยนะฮะ
จะยังไม่ได้มีประสบการณ์ตรงมาในสายของตัว Product Development ถ้าสมมติว่าทางคุณเฟิร์นได้มีโอกาสพัฒนาในส่วนของตัว Line Chat Application นะครับ คุณเฟิร์นอยากจะเลือกที่จะปรับปรุงแก้ไขอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
เฟิร์นอยากเพิ่มฟีเจอร์ตัวที่เป็น เวลาทำเวลามีไลน์กลุ่มอะค่ะ
ครับ
อยากให้มีการแบบบอกว่าคนในกลุ่มคนไหนอ่านแล้วบ้าง เพราะว่าเหมือนเป็นตัวที่เราจะสามารถวิเคราะห์ได้ว่าลูกค้าคนไหนอ่านแล้ว หรือคนในทีมของเราคนไหนอ่านแล้ว ตัวนี้คืออยากให้มีเพิ่มขึ้นมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็น่าจะเป็นตัวฟีเจอร์ที่เฟิร์นใช้บ่อยก็คือตัว voice ค่ะ เฟิร์นอยากให้เพิ่มเป็นตัวที่เราสามารถเหมือน preview voice ของเราก่อนที่จะส่งได้ค่ะ
แล้วอย่างนี้ถ้า ตัวฟีเจอร์เหล่านี้ถูก launch ไปจริงๆ เลือกมาสักอย่างก็ได้ Line Group หรือว่า Line Voice ก็ได้ อะไรจะเป็นเกณฑ์การประเมินความสำเร็จสำหรับตัวฟีเจอร์ที่ถูก launch ออกไปแล้วครับผม
เฟิร์นคิดว่าน่าจะเป็นผลตอบรับจากคนที่ใช้งานจริงๆ เฟิร์นขอเลือกเป็นตัวฟีเจอร์ Line Chat ที่เป็นดูว่าใครอ่านแล้วบ้างในกลุ่ม
ครับ
ค่ะ ก็คิดว่าจริงๆ มันไม่ใช่แค่กลุ่มคนทำงานที่อยากรู้ว่าใครอ่านแล้วกันว่าวัยรุ่นสมัยนี้ก็อาจจะอยากรู้ว่าเพื่อนๆ คนไหนอ่านแล้วบ้างอะไรเงี้ยเป็นเหมือนกลุ่มของนักศึกษานักศึกษารุ่นเขาจะได้รู้ว่ามีการ checklist แล้วว่าใครรับทราบแล้วบ้าง ไม่มั่นใจเลยเพราะว่าด้วยความที่เรามาจากคนละสายงานด้วยเนาะถ้าอยากมาสมัครที่นี่หลักๆเลยนะคะก็คือต้องมีแบบจริงๆอ่ะเป็นตัวเองมาเลยก็ได้เพราะว่าที่นี่ดูสบายอยู่แล้วแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งอาจจะต้องทำการบ้านเกี่ยวกับเรื่องของ Product แล้วก็ User เพราะว่าจริงๆมันเป็น Product ที่เราใช้งานกันอยู่แล้วค่ะก็อาจจะต้องทำการบ้านเรื่องนี้มา
ผมหลังจากที่คุยกับน้องเฟิร์นแล้วก็จริงๆผมว่าเขาน่าจะฟิตในมุมของตัว cultural fit นะครับแล้วก็ในมุมของตัว career path นะครับจะเป็น 2 ส่วนนี้ที่ตอบโจทย์มากๆ แต่ว่าถ้าเป็นในมุมของตัว technical skill อะครับผมว่าอาจจะต้องตอบยากนิดนึง